วันนี้มาเล่นแมป นั่นไม่ใช่ของฉันนั่นไม่ใช่ฉันของฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกบอกไปแล้ว เราจะบอกนะว่าดูดิ เราเล่นไปรอบหนึ่งแล้ว แมปติดก่อนก็เล่นไม่เลยนะ อยากให้เล่นแมปอะไรก็บอกมาได้เลย อย่าเอาแมปนี้นะ
ทำไมมันเปลี่ยน
ตอนนี้เขากำลังโหลดอยู่รอนะจ๊ะ เราก็จะเล่นนะ เดี๋ยวน่าจะไม่ใช่แล้ว โอเคทุกคนรีบจับเลยจับด่วนเลย โอเค ขอบคุณจ้าเหมียวน้อย สวัสดี ชื่อว่านูต4425นะ425เดี๋ยว111 อาศัยอยู่ชั้น11มีด้วยเหรอ
นัด
อะไร
ดูจับดูหมอนเล็กตรงนั้นใบหนึ่งเห็นไหม
โอเค
มุมสุดฝั่งนู้นนะ มีอ่ะ
ไม่มีนะ
นั่นไงเอ๊ะเอาผ้าห่มขึ้นดิ มีไหม อ๋อเอาไปไหน
เดี๋ยว
อ้าว
อยู่ชั้นไหนเนาะ
ตรงนั้น
อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์111เดี๋ยว111ใครวะ ใครอ่ะ หน้าตรงเป๊ะมีใบเข้าไหม อ๋อ อยู่31อยู่31โอเค น่าจะไม่ใช่แล้วสิ กำลังโทรอยู่ ขอบคุณนะเจ้าเหมียวน้อยไปไปไปไม่ต้องพูดมาก สวัสดี339 339ถูกต้องนะ มีใบเข้าไหม โอเค ฉันอาศัยอยู่ใน อาคารนี้ ฉันยังอาศัยอยู่ที่ฉันโอเคเขามี โอเค ติ๊ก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  สมมติโอ๊ยอะไรเนี่ย ไปได้จ้ะเชิญค่ะ สวัสดีขอสร้าง เอามาอีกแล้วนะ ฮะ มันอย่างนี้ตลอดเลย ให้เราลองแกล้งสิ เอา โทรกันนะคะโทรโทรโทรตึ๊ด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  ตึ๊ดสวัสดีเลยมารับเขาแล้วเฮ้ย บ๊ายบาย สวัสดีนี่แกนะ 1.3 เดิมดูรหัสไม่มีด้วยสิ ก็เข้าโอเค โอ้เดี๋ยวคนเท่ๆคนฟรีๆ
เนี่ย
ประจำวัน
กินน้ำแช่ศพกันทั้งอำเภอ
ดีนะกูไม่ได้อยู่เลย
1218
เหี้ย
1218โอเค
สกปรกที่หายเลยอะ
ไอ้ตาเนี่ยมาบ่นกันนะ
แล้วขอนี่นะคะเราผ่าน
อย่างนี้ต้องเอาเรื่องได้นะเนี่ย
โอ้ยใครอะแว่นมันเบอร์เนาะ
โดนฆ่าเชื้อแล้ว
นี่ขีก
ป่วยเลย
18489 184
คอมเมนต์ทักเข้ามา อะไร
18489 9ไม่มีบัตรของใครนะ อันนี้คือกรอกคำขอเหรอเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้น่าจะกรอกคำขอแน่เลยกรอกคำขอเนาะ เออไปได้หมดเลยเว้ย มันเรียกว่าอะไรช่วยบอกที เฮ้ออุ๊ยนี่ตัวเรานี่นะ นี่ตัวเราของแท้นะตัวเราของแท้นะ ตัวเราจริง สวัสดีโบนัส
อารมณ์ผัวสั่งให้กูทำกับแกล้ม
ชื่อว่าเจแต่ฉันชื่อโบนัสเป็นเบคอน425
มึงดูดิมึงดูดิ
425 425
ดู สั่งทำกับข้าวแกงดูมึงดู
425ถูกต้อง โอเคถึงหมดนะ
มึงดูให้จบ มึงดู
ถูกต้อง
มึงทำ
เออ
เอาไหม เอาไหม
เออ วิ่งบ้า
เออกูจะว่างนี่
ขอดูหน่อยสิ เอ้ย <laughs>
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะให้พรทุกคน
โอ๊ย ปาก
เออมีคนนะ
แม่งเลย
ให้พรอ่ะมาอีก ดูลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เออ
อ๋อ มาถึง
เอาใจทำเว้ย
เฮลเลฮะฮะ เล425 425 425ถูกต้องแล้วมีใบโอเคครบหมด ฮัลโหลสวัสดี จ่าเล้ง จ่าเล้งเหรอ ออเลแมนออเลแมน173 173 173 173ถูกต้อง
อย่างนี้กูว่าไอ้พนักกูวันละ10 รอบแล้ว
สวัสดีเจ้า
มึงดูหีมัน
What 1 2 1 2 8 28จริง ฉันอ่านนะคะ โอ้ยอันดับ อันนี้คือโค้ดสุดท้ายแล้วที่เราจะจบด้วยแค่นี้เดี๋ยวว่าเอาต่อดีแล้วให้ต่ออีก2คนด้วยกัน157157ถูกต้องด้วย
ไพรัต เอาขาเอาโสโครกออกไป
โอเค ถูกต้องหมดเกลี้ยงเลยไม่ได้มาพูดอะไรเยอะหรอก เลย ลองตรวจผิดดูซิมันจะพูดได้หรือไม่ แล้วพูดว่าบูดบูดบูดซิกกี้ซิกกี้ โอ๊ย ปากสิ โดนแน่โอ๊ย ลบ รีบด่วนจ้าเร็วเลยอีเหมียวเร็วๆเหมียวเหมียว แต่กิ้วมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ใส่หัวกลับไปซะ ฮัลโหล ใช่แล้ว173 173เมื่อกี้เขาเข้าไปแล้วไหน มันแปลกๆนะ ขอ เดี๋ยวคนแปลกนะ แล้วน่าจะโดนฆ่าปะ วัสดีเจ้า พละเขาชื่อพละเหรอ3201 นางสาวพฤษภาคม เราจบด้วยแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นแมปอื่นแต่เราจะลงคลิปนี้ก่อนนะฝากกดติดตามช่องวันนัท EP Channel ด้วย